นิสสัน X-Trail T30 นะคะ วันนี้คุณลูกค้าเดินทางมาติดตั้งแร็คหลังคากับทาง SCR นะคะ คุณลูกค้าเลือกถาดนะคะ ทรง RR03 สีดำ พร้อมด้วยขาจับตรงรุ่นคานขวางทรง RB03 สีดำค่ะ ซึ่งคานขวางทรง RB03 สีดำเนี่ยนะคะ จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมมีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินนะคะ และตัวถาดตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าเลือกขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 1 เมตร ความยาวของตัวถาดอยู่ที่1เมตร30นะคะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ เห็นไหมคะ คุณลูกค้าถอดฝาเดิมที่มากับราวหลังคาออกได้เลยนะคะ ทาง SCR มีฝาไปให้ใหม่นะคะ พร้อมด้วยขาที่ตรงรุ่นนะคะ ติดตั้งง่ายโดยที่ไม่ต้องเจาะตัวรถเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถของคุณลูกค้าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ คุณลูกค้าเลือกตัวถาดได้สวยมากๆเลยนะคะ เหมาะกับตัวรถอย่างยิ่งเลยนะคะ และที่สำคัญหนาแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ให้ชมกันใกล้ๆเลยนะคะ และน็อตที่เราใช้ในการประกอบตัวถาดทุกตัวนะคะ เป็นน็อตสแตนเลสหมดนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะคานหนาขาตรงรุ่นนะคะ ทาง SCR นะคะมีแร็คนะคะให้เลือกทั้งหมดณตอนนี้นะคะ เราผลิตออกมาเป็นอลูมิเนียมเนี่ยทั้งหมด 6 แบบ 6 ทรง 6 ดีไซน์เลยนะคะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกกันเลยนะคะ ว่าทรงไหนเหมาะกับรถของคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเลือกได้อย่างสะดวกสบายใจเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลใจไปเลยนะคะ เรามีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าถึงที่เลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้นะคะ เห็นไหมคะ สวยค่ะทำการติดตั้งโดยใช้สาแหลกยึดเห็นไหมคะ เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของทาง SCR เลยนะคะ งานเนียนมากๆ สวยมากๆเลยนะคะ เวลาคุณลูกค้าไม่ใช้ก็คลายน็อตด้านบนออกนำสาแหลกออกยกถาดออก ก็จะเหลือคานขวางสวยๆ2เส้นใช้งานได้อีกนะคะ เห็นไหมคะโหตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ